จนกระทั่งเห็นข้อความอำลาที่ส่งมาจากภรรยา ประธานจึงตระหนักอย่างตกใจ ว่าเขากำลังจะสูญเสียภรรยาที่เขารักมาก ประธานที่ไม่อยากเชื่อพยายามรีบกลับบ้าน เพื่อที่จะรักษาผู้หญิงคนนี้ไว้ แม้ว่าทั้งคู่จะแต่งงานกันเพราะสัญญา แต่ในช่วง3 ปีที่ได้อยู่ด้วยกัน ประธานก็ได้ตกหลุมรักหญิงสาวโดยไม่รู้ตัว แท้จริงแล้วเมื่อ3 ปีก่อน เพื่อรับมือกับครอบครัวที่เร่งเร้าเรื่องการแต่งงาน ด้วยโชคชะตา ได้ทำสัญญาการแต่งงาน3 ปีกับผู้หญิงคนหนึ่ง โดยมีการแต่งงานแบบปกปิดเป็นเงื่อนไข ผู้หญิงต้องไม่เปิดเผยความสัมพันธ์ของพวกเขา หลังจาก3 ปีสัญญาจะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติ และเหตุผลที่ผู้หญิงตกลงตามคำขอของประธานบริษัท ก็เพราะคุณย่าของเธอป่วยหนักและต้องการเงินรักษา ผู้หญิงที่ไม่มีทางเลือกต้องเซ็นสัญญาเพื่อเงินค่าจ้าง10 ล้าน จากนั้นเธอก็รีบไปเอาบัตรดำ เมื่อเห็นท่าทีที่ไม่ลังเลของผู้หญิง ในทันทีที่ประธานมองเห็นเธอก็เชื่อว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ชอบเงิน ดังนั้นจึงไม่ค่อยมีความรู้สึกดีต่อเธอ เขาคิดว่าผู้หญิงคนนี้เมื่อรับเงินจากเขาแล้ว ควรทำหน้าที่ภรรยาของเขาอย่างดี ยังสั่งการให้ผู้ช่วยยกเลิกทุกงานแสดงของเธอ เวลาผ่านไป3 ปี ภายใต้การดูแลอย่างประณีตของเธอ ประธานก็ได้คุ้นเคยกับการมีเธออยู่แล้ว แต่เมื่อถึงกำหนดเวลาใกล้เข้ามา ประธานเริ่มรู้สึกเสียดายผู้หญิง เป็นเวลา3 ปีมาแล้ว ผู้หญิงก็พยายามทำตามความฝันในวงการบันเทิงของเธอ แต่กลับถูกประธานขัดขวางอยู่เรื่อยๆ ในขณะเดียวกัน ความรักแรกของประธานก็กลับมาที่ประเทศ พอออกจากเครื่องบินก็รายงานประธานเกี่ยวกับการกลับประเทศของเธอ และยังกล้าหาญให้ประธานดูแลเธอในกองถ่ายอีกด้วย แต่เมื่อได้ยินเสียงความรักแรกอีกครั้ง ภายในใจของประธานกลับไม่รู้สึกอะไรเลย เมื่อแสงจันทร์ขาวรู้ว่า ผู้หญิงคือภรรยาสัญญาของประธานบริษัท ทันทีที่รู้สึกอิจฉาและเกิดความคิดที่ไม่ดีต่อเธอ ในขณะนั้นผู้หญิงที่กำลังมุ่งมั่นกับบทละคร กลับไม่ทันได้สังเกตว่าผู้หญิงเจ้าเล่ห์มองเธออยู่ ผู้หญิงยังคงชื่นชมอุปกรณ์ในกองถ่าย แม้กระทั่งใบประวัติการรักษาก็ทำออกมาได้อย่างสมจริงโลกนี้น่าสนใจจริงๆ จากนั้นผู้หญิงเจ้าเล่ห์ก็เดินเข้ามาในห้องออกอากาศ ทันทีที่ใช้ชื่อของประธาน สั่งให้ผู้กำกับปิดปากผู้หญิง ถึงแม้ว่าผู้กำกับจะให้ความสำคัญกับผู้หญิงแต่โลกกลับมีปัญหา แต่เนื่องจากความกดดัน เขาต้องบอกให้ผู้หญิงกลับไปรอการแจ้งเตือนก่อน แต่สถานการณ์ที่ถูกเปลี่ยนตัวโดยไม่มีเหตุผลแบบนี้สำหรับผู้หญิงนั้นไม่ใช่ครั้งแรก เมื่อคิดถึงสัญญา3 ปีของเธอที่จะหมดอายุ ประธานคงไม่สามารถช่วยเหลือเธอทางการเงินได้อีก ถ้าไม่มีงานอีก ค่ารักษาของคุณยายก็จะไม่มีทางออก ดังนั้นผู้หญิงจึงรีบขอให้ผู้กำกับให้โอกาสเธอสักครั้ง เห็นผู้หญิงมุ่งมั่นขนาดนี้ ผู้กำกับที่ชื่นชมความสามารถจึงตัดสินใจช่วยเธอ ในขณะเดียวกัน ประธานบริษัทเริ่มรู้สึกไม่สบายใจกับอุปสรรคที่ทำให้ผู้หญิงทำงานลำบาก แต่ผู้ช่วยคิดว่าผู้หญิงได้ใช้ชีวิตอยู่กับประธานบริษัท 3 ปีในชีวิตสมรสที่หรูหรา ตอนนี้ยังได้เงินจำนวนมาก แสดงว่าผู้หญิงควรจะรู้สึกขอบคุณและพอใจ ประธานบริษัทเห็นด้วยอย่างยิ่ง รู้สึกว่าผู้หญิงไม่คุ้มค่าที่จะให้ใจไปกับเขา จึงตัดสินใจว่าจะขอหย่ากับเธอคืนนี้ เมื่อกลับถึงบ้านผู้บริหารเตรียมพูดออกมา แต่ถูกผู้หญิงขัดจังหวะไว้ และพูดอย่างใส่ใจว่าเธอเตรียมอาหารเย็นไว้แล้ว หลังจากผู้หญิงออกไป ผู้บริหารบังเอิญเห็นใบประวัติการรักษาในบทละครของเธอ เขามองไปที่ผู้หญิงอย่างไม่เชื่อสายตา แล้วก็หยิบใบประวัติการรักษาขึ้นมาอ่านอย่างละเอียด แต่กลับตกใจเมื่อพบว่ามีชื่อของผู้หญิงอยู่บนใบนี้ และเมื่อเห็นว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ประธานจึงไม่สามารถทำใจได้ทันที เขาไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงถึงต้องปิดบังเขาแม้กระทั่งตอนที่ป่วย แต่เมื่อคิดไปคิดมาก็เชื่อว่าเป็นเพราะความสัมพันธ์ตามสัญญา จึงไม่ได้บอกความจริงกับเขา เมื่อเธอคิดว่าผู้หญิงกำลังจะสูญเสียชีวิต ประธานจึงตกใจขึ้นมาทันที จนกระทั่งผู้หญิงเรียกให้เขามาทานข้าวเขาจึงได้สติ ประธานจึงรู้สึกดีต่อเธออย่างไม่มีเหตุผล เมื่อคิดว่าผู้หญิงจะจากไปด้วยโรคที่ไม่มีทางรักษา ผู้จัดการไม่สามารถทนที่จะถามสตรีว่ายังเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ สตรีที่ได้ยินคำนั้น ทันทีที่คิดว่าผู้จัดการรู้ถึงอาการป่วยของยายกำลังถามว่ายังเหลือเวลายื่นค่ารักษาพยาบาลให้ยายอีกนานเท่าไหร่ แล้วตอบผู้จัดการว่ายังเหลืออีก2 เดือนกว่า มันเหลือเวลาแค่นี้แล้ว ถ้าฉันไม่ถามนาย นายคงจะไม่บอกฉันเลย ขอโทษนะคะคุณฟู่ ฉันไม่รู้ว่าคุณห่วงเรื่องนี้มากขนาดนี้ เราเป็นคู่สมรสกัน เรื่องที่สำคัญแบบนี้ คุณไม่ควรปิดบังฉัน ฉันเข้าใจแล้ว คราวหน้าฉันจะบอกคุณ และต้องมีคราวหน้าด้วย ผู้บริหารระลึกถึงอาการป่วยของภรรยา ยังคงกลั้นอารมณ์โกรธไว้ แล้วแสดงว่าถ้าผู้หญิงต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษา เขาสามารถจัดการให้ผู้หญิง และสั่งให้เธอให้ความร่วมมือกับการรักษาของหมออย่างดี แต่ผู้หญิงกลับคิดว่าประธานกำลังเป็นห่วงอาการป่วยของคุณย่าเธอ จึงรีบขอบคุณเขา คุณย่า ก็จริง ถ้าอาการของเธอดีขึ้น ที่บ้านคงจะดีใจมากนะ คุณฟู่ ฉันรู้ สัญญา3 ปีใกล้จะหมดแล้ว ตามที่ตกลงกันไว้ ฉันต้องย้ายออก แต่คุณสบายใจได้ ฉันหาบ้านใหม่เรียบร้อยแล้วจะย้ายทันที จะไม่สร้างความยุ่งยากให้คุณแน่นอน ฉันไม่ได้บอกให้เธอย้ายออก เธอทำไมถึงรีบออกไปเอง เธอไม่อยากให้เอสอยู่ต่อหน้าฉันใช่ไหม ตามสบาย ดึกแล้วนะ ใครน่า คุณคือ เจ้าเหมิงหยุน คุณมาหา CEO ฟูใช่ไหม เชิญข้างในเลย ทำไมนายมาถึงที่นี่ พี่เมิ่งจ้ะ ฉันคิดถึงนายเลยมาที่บ้านดูนาย ทำไมนายไม่ต้อนรับฉันหรือไง ปรากฏว่ามิสชาวอยู่ในข่าวลือ แสงจันทร์สีขาวของนายฟู ยืนอยู่ทำไม ไปวางกระเป๋าสิ นี่คือชุดกำหนดการของชาแนล อย่าให้มันเปื้อนด้วยกลิ่นยากจนของนาย คุกกี้ หิวแล้วหรือ แม่จะทำอาหารอร่อยๆให้ลูกทาน แม่ยังกล้าอ้างตัวเป็นแม่ด้วยหรือ หน้าใหญ่โตขนาดนั้นเลยหรือ พี่เมืองเจียว การตกแต่งห้องนี้เหมือนเดิมทุกอย่างเมื่อฉันจากไป ไม่คิดว่าเธอยังคงใส่ใจรักษาไว้แบบนี้ ไม่ได้เจอกันหลายปี คุณยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิม ฉันมีงานต้องทำ ตามสบายเถอะ คุณฟู่ พวกคุณไม่ได้เจอกัน3 ปี น่าจะมีเรื่องให้พูดมากมายใช่ไหม ฉันมีธุระนิดหน่อย ฉันขอตัวก่อนนะ หยุดนะ คุณเป็นพนักงานต้อนรับของครอบครัวนี้ เราสองคนเป็นสามีภรรยากัน คุณจะไปไหน พี่มิ่งเฉียว เธออยากไป คุณก็ปล่อยเธอไปเถอะ พี่มิ่งเฉียว คุณน่ะโกรธฉันใช่ไหม ดูเหมือนคืนนี้ฉันจะมาที่นี่โดยไม่ทันตั้งตัว ไม่งั้น ฉันคงต้องไปก่อนแล้ว ฉันแค่ต้องทำเป็นโกรธ ภายใน3 ก้าว ผู้ชายคนไหนก็จะต้องขอโทษฉัน ฟู่หมิงเฉียว คุณแน่ใจว่าจะไม่ไปส่งฉันเหรอ ขอโทษนะคุณเจ้า คุณฟู่วันนี้งานยุ่งมาก ยินดีต้อนรับคุณมาที่นี่บ่อยๆ นะ เฮ้ย แกล้งทำเป็นอะไร น่ารักจัง คุณเจ้า ก่อนหน้านี้ฉันคงไม่ทำให้คุณโกรธใช่ไหม อย่าทำหน้าตาน่าสงสารแบบนั้นมาทำให้ฉันรู้สึกขยะแขยง ฟู่หมิงเฉียวตามใจคุณ แต่ฉันไม่ตามใจนะ ฉันไม่มี รีบพาหมาตัวเองไป ไปให้พ้น เธอด่าเธอทำไมไม่สู้กลับ คุณเซียวเป็นเพื่อนของคุณ คุณก็คือผู้มีพระคุณของฉัน ฉันจะไปด่าเธอได้ยังไง ฉันแค่เป็นผู้มีพระคุณของคุณ ไม่ใช่แค่ผู้มีพระคุณ ยังเป็นนายจ้างของฉันด้วย นายจ้าง ก็ให้ลูกจ้างทำหน้าที่ของตนให้ดี สัญญา3 ปียังไม่หมด ห้ามย้ายบ้าน ฉันไม่ได้ให้คุณไปไหน ห้ามไปไหนทั้งนั้น แต่ว่า ไม่มีแต่ว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป งานบ้านไม่ต้องทำ ทำไม นายไม่ได้ลองเล่นละครอยู่หรือ ฉันให้นายเวลาเตรียมตัว ขอบคุณประธานฟู่ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว อีก2 เดือนข้างหน้า ให้ฉันดูแลคุณ ดูเหมือนว่าชาวดาราดังของเราไม่สามารถทำตามที่หวังได้เลย ที่จะได้คนรักมาในครั้งเดียวเซินเหยาเด็กน้อยน่ารักนั้น เป็นผู้หญิงที่ชอบใช้เล่ห์เหลี่ยมมาก เธอใช้การถอยเพื่อก้าวไปข้างหน้าทำให้ฉันต้องยอมแพ้ ฉันเห็นแล้วนะ ผู้หญิงที่ชอบเงินคนนี้ ติดอยู่กับฟู่หมิงเฉียวแล้ว ติดอยู่ก็ยังไงกันล่ะ ฟู่หมิงเฉียวไม่รู้เลย เช่นยาวก็กำลังออดิชั่นละครเมดิคอนซิตี้เช่นกัน และฉันได้ใช้มือของฟู่มิงเฉียวเพื่อปิดกั้นเธอแล้ว รอดูการแสดงกันเถอะ ต้องจัดการเธอด้วยวิธีนี้แหละ ไปเถอะ ฉันจะพาเธอไปเที่ยว นายแบบชายในประเทศจีนไม่ได้กว่านายแบบต่างประเทศ มะเร็งต่อมลูกหมากและคุณฟู คุณให้ฉันตรวจสอบเรื่องการทดสอบของเซินเหยา ตรวจสอบเจอแล้ว คือพายุในแผนกภายใน ข้าวเสร็จแล้วมากินข้าวกันเถอะ ฉันบอกแล้วว่าคุณไม่ต้องทำพวกนี้ ในข้อตกลงของเรา คุณก็ไม่จำเป็นต้องดูแลฉัน ไม่เป็นไร ฉันรับเงินจากคุณเยอะขนาดนี้ ถ้าฉันไม่ทำอะไรสักอย่างฉันจะรู้สึกไม่สบายใจ คุณมีหรือเปล่า สิ่งที่อยากได้ สามารถบอกฉันได้ สิ่งที่คุณให้ฉันมามากพอแล้ว ตอนนี้ฉันแค่อยากให้ตัวเองประสบความสำเร็จในวงการบันเทิง และเป็นที่รู้จัก มีงานโฆษณาให้ทำไม่หมด มีงานโฆษณาให้ทำไม่หยุด ทำเงินได้มาก หากคุณต้องการมีชื่อเสียง ฉันสามารถจัดการให้ได้ ไม่ต้องแล้ว ฉันยังคงอยากพิสูจน์ตัวเองด้วยฝีมือการแสดงของตัวเอง ให้สำเร็จ เมื่อวานฉันเกือบจะผ่านการออดิชั่นของซีรีส์แพทย์แล้ว ซีรีส์แพทย์ ทีมกล่าว ชาวเมงยุน เธอเริ่มก้าวร้าวขึ้นทุกวัน กล้าใช้ชื่อของฉัน มาทำให้คนอื่นลำบาก ไปตรวจสอบชาวเมงยุน รายละเอียดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แจ้งเชนยาวให้ลองอีกครั้ง ฉันจะไปเยี่ยมทีมงาน ก่อนหน้านี้นักลงทุนบอกว่าจะแบนนาย แบนฉัน โชคดีที่พวกเขาให้โอกาสคุณ ต้องจับโอกาสให้ดี ฉันจะแสดงให้ดีแน่นอน ผู้กำกับ ทำไมคนนี้ยังไม่ออกไปเลย คุณนายเจ้าสาวชาวมาทำไม แพทย์ชั้นยอด เดิมทีเป็นบราเดอร์หมิงเชียวเพื่อสนับสนุนฉัน ที่ลงทุนและจัดการเอง แต่คุณไม่ได้เป็นอะไรเลย ต้นทุนคือคุณฟู เขาคือคนที่ทำให้ฉันถูกตัดขาด อ้าวเฉินเหยา จริงๆแล้วคุณควรจะดังตั้งนานแล้ว ทำไมทรัพยากรของคุณถึงได้แย่ขนาดนี้ อาจเป็นเรื่องโชคชะตา 3 ปีนี้ฉันรับบทละครไม่ได้เลย ทั้งหมดเป็นเพราะฟู่หมิงเฉียว ผู้กำกับเซินเหยาทดสอบฉากไหนอยู่เหรอ ทดสอบตอนที่ 45 โลกนี้สวยงามทดสอบตอนที่ 13 ร้านโลกนี้สวยงามฉันไปจัดฉากให้เธอเอง ฉากนี้โลกนี้สวยงาม เซินเหยาต้องโดนตบโลกนี้สวยงาม ไม่ใช่เหรอโลกนี้สวยงาม นักแสดงมืออาชีพโลกนี้สวยงาม ไม่มีความเป็นมืออาชีพเลยเหรอโลกนี้สวยงาม ผู้กำกับไม่เป็นไร ฉันพร้อมแล้ว เริ่ม ถ้าคุณยินดีขอโทษฉัน เรื่องนี้ ฉันสามารถปล่อยผ่านได้ คุณหมายความว่าอย่างไร ตอนนี้คุณต้องการจะโทษทุกอย่าง ให้ฉันคนเดียวเหรอ ผู้กำกับ ตอนนี้เราทำงานได้ไม่ดี ลองอีกครั้งเถอะ ถ้าคุณกลัวเจ็บ ไม่อยากแสดงก็สามารถเปลี่ยนคนได้นะ ฉันแสดงเอง นี่คือสิ่งที่นักแสดงควรทำ ถ้าคุณยินดีที่จะขอโทษกับฉัน เรื่องนี้ฉันสามารถไม่ถือสาได้ ฉันไม่คิดว่ามันดีพอ เรามาลองอีกครั้งกันเถอะ ฉันสามารถไม่ตอบเหมือนเดิมได้ มันหลอกลวงเกินไปลองอีกครั้งเถอะ ลองอีกครั้ง ลองอีกครั้งกันเถอะ ฉันจะต้องแย่งโอกาสของเธอไป ฉันจะต้องพยายามให้เธอดู เจ้าเหม่งหยุน ถ้าเธอกล้าทำร้ายคนของฉัน ฉันจะให้เธอเห็นวิธีการของฉัน ลองอีกครั้งเถอะ รอเถอะ พี่หมิงเฉียวจะประกาศข่าวว่าฉันคือผู้หญิงหมายเลขหนึ่ง การเล่นละครของเธอก็ควรจะจบลงแล้ว รู้ความจริงให้เร็วหน่อยเถอะ คุณเจ้า ในที่นี้เราทุกคนต่างก็ใช้ความสามารถของตัวเอง เพื่อได้บทบาท ส่วนตัว ฉันจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวระหว่างคุณกับคุณฟู ทำไมคุณถึงจ้องมองฉันไม่ยอมหรือ โอ้โกรธแล้วสินะ คุณผู้หญิงที่มาจากชั้นล่างอย่างคุณ ได้เป็นคุณนายในตระกูลใหญ่3 ปี ก็ถือว่าฟลุกมากแล้ว คิดว่าจะอยู่ได้ยืนยาวน่าเหรอ ทุกคน ฉันจะพูดสั้นๆ วันนี้ที่นี่ เป็นหนี้ เพราะอคติส่วนตัวของฉัน ดังนั้นฉันจึงมีความระแวงเธอตลอดมา แม้แต่ไม่สนความฝันของเธอ ฉันมีหนี้กับเธอ 3 ปี 3 ปีก่อนคุณไม่สามารถเก็บฉันไว้ได้ นั่นคือสิ่งที่คุณเป็นหนี้ฉันมากที่สุด คุณฟูคงไม่จะสารภาพรักกับใครใช่ไหม แน่นอนสิ ได้ยินมาว่าละครเรื่องนี้เตรียมไว้สำหรับเจ้าเหม่งหยุน น่าอิจฉามาก เห็นไหม บราเดอร์มิงเชียวและฉันเป็นคู่ที่ถูกสร้างมาอย่างลงตัว ฉันกับคุณฟู่เดิมทีคือการแต่งงานตามสัญญา ต่างคนต่างได้สิ่งที่ต้องการ ฉันไม่เคย